สวัสดีค่ะมิจะพามาทำขนมฟักทอง เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเลยนะคะนำฟักทองมาต้มให้สุกดีเลยค่ะ นำฟักทองที่เราต้มจนสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาบดให้ละเอียดประมาณสองร้อยกรัมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปห้าสิบกรัมค่ะ เกลือป่นหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ จากนั้นนวดส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ จากนั้นใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ตามด้วยแป้งมันสามสิบกรัมค่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเติมกะทิลงไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ วันนี้ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะคะ ค่อยเทค่อยๆผสมนะคะ จากนั้นนวดจนกว่าแป้งจะได้ที่ค่ะ นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แป้งที่พักไว้ครบเวลาแล้วค่ะ จากนั้นเตรียมถ้วยตะไลนะคะ หยอดแป้งลงไปค่ะ เกือบเต็มถ้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นโรยหน้าด้วยมะพร้าวทึนทึกคลุกเกลือค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำไปนึ่งด้วยไฟแรงนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หรือจนกว่าขนมจะสุกนะคะ ขนมที่นึ่งไว้ครบเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ สุกดีแล้วค่ะ จากนั้นปิดไฟยกออกจากเตาได้เลยค่ะ แล้วนำมาพักไว้ให้เย็นค่ะ ค่อยแกะออกจากถ้วยนะคะ ขนมที่พักไว้เย็นดีแล้วนะคะ นำมาแกะออกจากถ้วยได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นำไปเรียงใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ประมาณนี้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะได้ทั้งหมด สิบสอง ถ้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมฟักทอง น่าทานมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ